สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ CM นะครับ Story R.E นะครับ กับกล่องนะครับ กล่องสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรข้างในนะครับ มาจากร้าน Classic Light นะครับ มาจากร้าน Classic Light นะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะครับ เรา ครับซื้อเขานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะสปอนเซอร์เราเราก็ยินดีนะครับ Classic Light นะครับ เพื่อนๆที่ขับ R.E นะครับ มีปัญหาหรือว่าต้องการอะไรตกแต่งก็ ทัก ไลน์ไปได้นะครับทัก Facebook ไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ เป็นนะครับ สวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟ ฉุกเฉินนะครับ ไฟผ่าหมากตรงรุ่นนะครับ อันนี้สั่งมาจากร้าน Classic Light นะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ อันนี้นะครับ ที่เราสั่งมานะครับ วัสดุก็ น่าจะแข็งแรงนะครับ น่าจะแข็งแรงมีไฟพัดเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเนาะเหมือนเดิม ปุ่มที่เพิ่มมานะครับ ก็เป็นปุ่มนี้ครับไฟผ่าหมากนะครับ นะครับ เอามา ช่วยในกล่อง อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พระเอกของเราเลยนะครับ เดี๋ยว ครับอันนี้เป็นสาย สายคันเร่งนะครับ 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 เป็นของยี่ห้อระฆังทองนะครับ สายคันเร่งของยี่ห้อระฆังทองนะครับ อันนี้สาย สายคลัตช์นะครับ ตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ของระฆังทองเหมือนกันนะครับสามเส้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ไป ถามสอบถามที่ร้านได้นะครับ เราไม่บอกราคาเนาะ นะครับ ก็พอดีว่านะครับ เจ้าดำแดงของเราเนี่ยนะครับ มัน เกิดนะครับ สายคันเร่งขาดนะครับ สายคันเร่งขาดนะครับ ก็เลย สั่งนะครับมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะเดินทางไปยังศูนย์ Royal Enfield พัทยานะครับมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ เราไปให้ทางศูนย์ดีกว่านะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ได้โทรนัดทางศูนย์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราติดตามกันนะครับ ว่าการเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ใส่สวิตช์นะครับ ไฟผ่าหมากเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป ลุยกันนะครับ ไปดูกันที่ Royal Enfield พัทยานะครับ แล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ
All the others must be wrong, but now we can't decide.
And every muscle must be torn. We're gonna be alright, and we'll always be if we got skies in sight. We can always leave, but if we
สายมันยาวเกิน พี่ช่างก็ทำการใส่สายให้เรา ครับหลังจากที่เรา ไปศูนย์ Royal Enfield นะครับไปใส่ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสาย นะครับ ระฆังทองนะครับสายคัดเร่งนะครับแล้วก็สายคลัตช์นะครับ แล้วก็ไปติดสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ไฟผ่าหมากเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับพี่ที่ศูนย์เขาใส่ให้แบบไม่ต้องไม่ต้องเจาะแฮนด์นะครับเพราะว่ามีสลักอยู่นะครับแต่นี้เขาใส่ให้เราเขาถอดสลักออกนะครับแต่ว่า มันก็ยังแน่นแน่นมากเลยนะครับ นะครับมีไฟผ่าหมากนะครับ นี่ไฟฉุกเฉิน นะครับของเรา นี่คือไฟฉุกเฉินนะครับ ก็สายนะครับระฆังทอง นิ่มนะครับหลังจากที่ ได้ขี่กลับมานะครับก็ รู้สึกว่าสายนิ่มนะครับ คลัตช์นิ่มคลัตช์เร่งก็ ถือว่าโอเคนะครับ สายนะครับไล่ดูข้างล่าง ร้อน นี่ครับสาย ระฆังทองนะครับ ติดต่อ ได้นะครับร้านระฆังทอง รุ่นสายระฆังทอง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการ อัปเดตเจ้า Royal Enfield นะครับ Interceptor ของเราคันนี้นะครับ โอเคครับ